สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะไปตกปลากันในถ้ำนะครับ ตกปลาในถ้ำข้างหลังของผมครับ นี่ครับ เป็นถ้ำตรงนี้นะ นี่เป็นถ้ำตรงนี้เลย ถ้ำนี้มีชื่อว่า Rough Water Cave นะครับ เป็นถ้ำของเกาะ Rough Water นะ ว่าแต่ว่าจะไปยังไงครับเนี่ย แถวนี้มีทางลงไหมครับ หรือว่าต้องลงน้ำใช่ไหม ถ้าลงน้ำผมก็เตรียมแว่นมาด้วยนะ นี่เป็นแว่นตาดำน้ำครับ อันนี้คือยังไม่ใส่นะ พอใส่ปั๊บ <laughs> เป็นอย่างนี้เลยครับ ว้าว เท่จัง โอเคทุกคน พร้อมกันหรือยังครับ ผมพร้อมละ ในเวลาลุยกันเลย โอ้ ข้างในนี้สวยจัง วินี่ยังมีทางไปจริงๆด้วย โอ้ ท่าว่ายน้ำของผมน่ารักมากเลย <laughs> เป็นท่าว่ายน้ำที่แบบตัวเล็กน่ารัก โอ้ หน้ากากดำน้ำนี่ดีมากอะดำน้ำได้แบบนานมากครับ อุ๊ย ข้างหน้ามีเป็นเหมือนกับเป็นรูด้วยแฮะ เป็นไปสิ อุ๊ย นี่ไง เรา Water Cave จริงด้วย โอเค แล้วเราจะตกปลายังไงอะน่าจะใช่นะ เพราะว่ารอบข้างคือไม่มีน้ำเลย มีแค่ในสระอย่างเดียวนะ โอเค ถอดแว่นก่อนแล้วกัน โอเค ใส่เหยื่อ กินยาให้ครบ นี่เราต้องตกปลาในสระน้ำใช่ไหมครับเนี่ย โอเค ผมไม่เคยมาตกปลาในถ้ำที่นี่เลยอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกของผมนะ มา เริ่มกันดีกว่าครับผม ตกปลาในถ้ำกันเลย อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว ได้เลยเหรอ อุ๊ย เป็นฟองเลย อุ๊ย อุ๊ย อุ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้คือทะลุข้างบนถ้ำเลยครับ ทะลุผนังถ้ำไปเลย <laughs> ขึ้นฟ้าเลยเมื่อกี้ ทะลุขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยเมื่อกี้ <laughs> มีใครเห็นไหมเมื่อกี้ โห อลังการมากอ่ะ ม้าน้ำมานะ นี่ ชาเมด ซีฮอช และนี่คือตัวจริงของเขานะครับ อุ๊ย โอ้โห อุ๊ย ใหญ่จัง โอ้โอ้โอ้ อุ้ย นี่ไง โอ้โห สวยมากอ่ะ โอ้ ตาสีฟ้า ตัวชมพู ไม่มีปีกด้วย โอ้ สุดยอด เป็นปลาที่ เอ้ย ไม่ใช่ปลาสิ เป็นม้าน้ำที่สวยมากเลยครับ สุดยอดเลยครับ ตัวแรกได้เป็นม้าน้ำมาครับ นี่ สวยมากเลย ตัวที่สอง อุ้ย Ancient อะไรอะเมื่อกี้ อ๋อ ได้เป็น Ancient Dragon Fish ไปกันต่อ นี่ไง ได้ซ้ำด้วย <laughs> อู้อู้อู้เท่จัง อู้อย่างเท่อะไรอะ Runic Shark นี่คือหน้าตาของ Runic Shark ครับ ผมว่าแล้วว่าเขาต้องสวย โหสวยมากอะอู้อย่างเท่ อุ้ย ทำไมเหมือนกัดหัวผมอยู่อะ <laughs> อุ้มแล้วโดนกัดหัวเลยครับโห แต่ลายคือสวยมากเลยนะ น้ำเงิน ฟ้า โอ้เป็นตัวหนังสือเลยนะหนังสือโบราณ โอ้โหเท่จัง เป็นถ้ำที่ตกปลาได้ดีมากก็สวยมากเลยครับ นี่ อุ๊ยตัวอะไรอ่ะ โอ้เป็นฟองเลย โอ้โห อุ้ยได้ม้าน้ำซ้ำ2ตัวเลยครับ นี่ครับจับได้2ตัวแล้ว สุดยอด อุ้ย ตัวอะไรอีกแล้วครับเนี่ย โอ้โห โอ้ my god 3ตัวแล้วนะ นี่ครับได้มา3ตัวแล้ว อุ้ย ปลากระเบนอย่างสวยเลยครับเมื่อกี้ จับแป๊บเดียวได้มาเกือบครบเลยครับ สีฟ้าแบบสวยมากอ่ะ นี่ครับปลากระเบนอย่างสวยเลย นี่ฉลามก็สวยนะ ตัวนี้ก็สวยนี่ดราก้อนฟิชสวยมากอ่ะ ม้าน้ำนี่ยิ่งสวยเลยครับ สุดยอด อุ้ย รูนอะไรอ่านไม่ทันเมื่อกี้ นี่ครับได้เป็น รูนกัปปี้ น่ารักอ่ะ ขาดแค่1ตัวครับจะครบแล้ว ไม่รู้ว่าจะหายากหรือเปล่านะ อุ้ย มันมีคนโผล่มาตกปลาเราด้วยแฮะ จะกลับออกมาขายปลาแต่ละทีนี่คือไกลเหมือนกันนะ ต้องดำน้ำออกมาครับ โอ้โหไกลมากนี่ ว่ายกลับมาจากทางเดิมที่เราเข้าไปครับ เข้าทางไหนก็ออกทางนั้นครับ โอ้โหแต่ไกลมากเลย นี่ไง ถึงแล้ว อึ๊บ เอ้ย แค่จะมาลองขายปลาดูนะครับว่าราคาปลาที่จะดีไหมนะ อยากรู้เหมือนกัน ว่าในถ้ำจะดีกว่านอกถ้ำหรือเปล่านะ ไหนลองหน่อยสิ 4 ล้าน ก็ถือว่าก็กำลังดีนะ ก็ไม่ได้ถือว่าน้อยไปหรือมากเกินไปก็4 ล้านก็ กำลังโอเค หรือเปล่า <laughs> มาซื้อของแต่ทีนี่คือไกลมากเลย แค่จะซื้อเหยื่อนี่คือต้องดำน้ำออกมาซื้อเหยื่อครับ ขายเสร็จก็ต้องกลับทางเดิมครับ มาทางเดิมก็ต้องกลับทางเดิม อุ้ยลืมใส่แว่น โอเคใส่แว่นละ เกือบจะจมน้ำตุยแล้วเมื่อกี้ โอเคถึงแล้ว อุ๊ โอ้ยว่ายไกลเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยคนเมื่อกี้ น่าจะไป ซื้อของเหมือนผมข้างนอกนะ ก็คือต้องว่ายน้ำออกไปข้างนอกครับ ว่ายออกไปซื้อของข้างนอกนู่น หูไกลมากเลยนะ ทำยังไงได้เนาะ ตกปลาในถ้ำก็จะลำบากนิดนึงนะครับ <laughs> อุ้ย โอ้โห โอ้โห ว้าว ในที่สุดผมก็ได้ปลาตัวสุดท้ายแล้วครับผม โหตกแบบตกนานมากอะ และนี่คือหน้าตาของปลาตัวสุดท้ายภายในถ้ำแห่งนี้นะครับผม ชื่อว่า Guardian of the Deep นะครับ โห ชื่ออย่างเท่เลยครับ โห สุดยอดอะ ตก นานมากเหมือนกันนะ ภายในถ้ำอะ <laughs> พอดีว่าเมื่อกี้มันมืดมากเลยอะ มองไม่เห็นปลาเลยครับ <laughs> มืดมาก ไม่รู้ว่าคนอัปเดตเกมนี้เขาทำอะไรของเขานะครับ คืออัปเดตทีเดียวนี่คือทุกอย่างคือมืดหมดเลยครับ ใช่ มืดมาก คือไม่มีแสง สว่างเลยครับ <laughs> ขอตกปลาใหม่ก่อนนะครับผม
2,000 years later.
แบบนี้ค่อยดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่งั้นนี่ไม่มีแสงสว่างนะครับ <laughs> ปลาตัวนี้พอมองข้างๆแล้วเหมือนปลาหมอเหมือนกันนะครับ เนี่ย <laughs> ดูสิครับ เหมือนปลาหมอมากเลยอ่ะ เนี่ย พอมองรอบๆข้างนะ คล้ายๆเหมือนปลาหมอมากเลยครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะ นี่ครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าระหว่างปลาในเกมกับปลาหมอจริงๆนะ คือแบบเหมือนกันมากอะ <laughs> เหมือนจริงๆนะ คล้ายๆเป็นปลาหมอยักษ์เลยครับ สวยมากเลยครับผม ไม่เหมือนปลาหมอตรงไหนให้เอาปากกามาวงนะครับ <laughs> ล้อเล่น ตอนนี้เราตกปลาภายในถ้ำ Rough Water Cave ครบทุกตัวแล้วครับผม เย้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณจากใจเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ